นี้ก็
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่เลี้ยงข้าวแล้วล่ะโอเคนะครับขออนุญาตลงไลน์นะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว คุณบุญยวีสวัสดีค่ะ คุณบุญยวีเขาบอกว่าอะไรนะเนี่ยสวัสดีค่ะทนาย
อืม
คุณณรงค์บอกว่าพักผ่อนกันเถอะ
นงกดติดตามมาแล้วขอบคุณนะคะคุณบุญยวี
อ๋อ
คุณคีสวัสดีค่ะ
พี่คนนี้
เราได้รับบริจาคมา100 บาทถ้าเขาไปแจ้ง
คุณวรัญ ชกร
พี่สากรลบออกแล้วลบถอน
ปปงว่าได้รับบริจาคมา200เป็นการแจ้งเท็จเปล่าใช่ครับแจ้งเท็จครับผม
ด่างไรผมบอกว่าเข้า
น้องทนายสุดยอดขอบคุณนะค
โอเคค
แผนพวก
ะ
รับ
มันไม่ใช่ค่ะนะคะ
ชอบ คุณเขยอุบลชอบพี่ทนายนงมากขอบคุณนะคะ
อย่าขี้โม้นะไอ้ด่างนะ
อย่าขี้โม้ค่ะ
เขาว่าไงนะเขาว่า
ไอ้ด่างเป็นโม้
พัด
ไงนะ
ประจำ
ดาบอกว่าด่างไลฟ์สดว่าเข้าแผนพวกมันพวกมันขี้โม้ค่ะพวกมันไม่
โอ้
ไอ้โดบเนี่ย
คิดว่า
ยทำอะไรก็ทำเถอะตัวเอง
จะมาตอบโต้
หนึ่งไทย
น่ะ
หนึ่งฤทัย
<laughs> ไหนว่ากินแบบห้วย
ไม่ใช่ผม
ฮะหนึ่งละไทย
เดี๋ยวนงขอ
หนึ่งฤทัยหนึ่ง
เหรอ
อนุญาต
ฤทัย
เออ
พี่อุทัยท่าน
ไอ้กาก
อ๋อไอ้สตรีเหรอ
ไง
ลงกันหมดยัง
ต้องทำยังไงนะ
ยัง
กดตรงนี้ไง
ผมยังอยู่
ต้องขอ
อันนี้มังกร
ไปแดก
เดี๋ยว
ค่ะ
แป๊บ
อย่าเพิ่ง
อะไร
ไอ้กาก
เออ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
มึงไปแดกแป๊บ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่อุทัยเดี๋ยว
แค่เนี้ย
มึงราคาคุย
ไอ้ขี้โม้
ไอ้ขี้โม้
เออ
บอกว่าจะมาศาลก็ไม่เห็นหน้ามึงสักที อย่าให้สักหนึ่งโบก ถ้าเจอหน้ามึงนะไอ้กาก อย่าราคาคุยนั่งเฮาอยู่ที่บ้าน นะ
อ๋อเมื่อกี้น้องไปหลับมาค่ะคุณสุสาน
แน่จริงพรุ่งนี้
น้องไปหลับมานิดหน่อยค่ะ
มา นะครับอย่าราคาคุย
ไปปลูกพี่หนึ่งไปปลูกมา
เดี๋ยวจะบุกหน้าศาลเดี๋ยวจะอย่างงู้นจะอย่าง
คุณจอนนี่เอ้ยคุณ
จำนงพี่
นี้
จำนง
จำนง
มึงมาหน่อยเหอะ
สวัสดีค่ะ
มึงมาหากูที่บ้านก็ได้หรือว่ามาที่ไหนก็ได้แต่มึงอย่าท้าให้กูไปบ้านมึง
คุณจำนง คุณหน้าจำนงสวัสดีนะคะ
คุณไฮโฟน
ไอ้กาก
คุณไฮโฟนสวัสดีค่ะ
คุณอุไรวัน
ราคาคุยมึงอะ
สวัสดีค่ะ อะไรไปไทยยิ้มแป้นสบายใจเลยได้สติกเกอร์เยอะ
ไอ้ชิบหายนี่มึงมาทิ้งกูมานี่กลับมานี่มาเนี่ย
โอ้ยได้ค่ากับข้าวแล้วครับพวกนี้ขอบคุณที่ซื้อกับข้าว
กูกลับมาทิ้งกูแล้วมา นะครับ
เออ
ให้
นั่งเห่าอยู่ได้มึงเนี่ยมามึงกลับมาทิ้งกูกูกลับมาทิ้งกูแล้วมา
คุณชาลีสวัสดีค่ะคุณทันตะวันคุณ
ว่า
มันมีข้อมูล FC ส่งมาให้
ชัน ชัยชัยชา
คุณดาร
ว่า
ว่า
ณี
คุณดารุณี
เขาเคยไลฟ์ขอบัตรประชาชนตอนสมัยที่ทำคดีให้ลุง
ใคร
อย่าบอกว่าเอา
ถ้าเอาเอกสารเก่า
เอกสารตอนนั้นมานะเนี่ย
ถ้าเอาเอกสารเขามาใช้นี่ผิดเลยนะ
อันนี้คือตอนที่ไลฟ์ตอนที่ไลฟ์
ผิดเลยนะ
ตอนที่ไลฟ์ตอนโน้นน่ะ
สงสารทนายอุทัย
ตอนที่ขอบัตรประชาชนน่ะ
จังท่านคงเหนื่อย
ตอนที่ทำคดีให้ลุงอ่ะ
เขาบอกให้หนูเอาแว่นตาพี่อุทัยไปล้างเพราะว่าแว่นตาพี่นั่งเช็ดแว่นตาให้เขาเห็น
ค่ะพี่อุทัยเหนื่อยค่ะ
อ๋อ
เออก็เลยสั่งให้หนูเอา
อ๋อ
อ่า
แว่นตาไป
เรียบร้อยดีครับ
ล้างให้
มันเป็นเอกสารที่เขาเคยขอไปตอนนั้นได้เยอะด้วยนะ
โอ้ถ้าเอาไปใช้
ตอนนั้นรู้สึกจะร้องเรียนอะไรไม่รู้34 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ชอบทนายลงสายลุยขอบคุณ
อ่า
ผมไม่ลงผมได้กล้าก่อน
ค่ะ เด้ออ่ะด่าไป
ไอ้ขี้โม้
เดี๋ยวไอ้ครบ5 นาทีก่อนผมจะกดไฮไลท์
นะครับฝากไปถึงไอ้พวกขี้โม้ด้วยนะครับนั่งเห่าอยู่บ้านนั่งโม้อยู่บ้าน
คุณอะไรนะเนี่ยคุณอะไรนะ
แต่จริงมึงกลับมานี่มา
คุณอะไรนะ
อย่าไปเห่าไปหอนเดี๋ยวไปเจอนักสงสารมึงพูดว่าลุงพลเข้าแผนอะไรมึงวะ
ส รินีหรือเปล่า
พรุ่งนี้เนี่ยมึงก็รู้เขาเคยขอบัตรประชาชนตอนให้
เขียนใครบอกหนูอยู่แต่หนูอ่าน
พญาอะไรให้เอาพญานาคไว้
สวัสดีค่ะทนายนง
สาลินี
นะครับ
ชมจากป้าแม่ติ๋มสวิตเซอร์แลนด์ชอบความ
ชื่อเล่นแม่ติ๋ม
ฉะฉาน
คุณนาทีถ้าทนายเทเขาทิ้ง
ขอบคุณค่ะ
คุณธนา
ลูกฟาร์มแบบกระทันหันเราฟ้องกับทนายเทได้ไหมคะ ไปเรื่องไหนวะเนี่ยมาเรื่องไหนวะเนี่ย พี่มาไงของพี่วะเนี่ยธัญลักษณ์
คนจะรวย
พี่มาเรื่องไหนผมงงหมดแล้วผมตามพี่ไม่ทันแล้วคุณธัญลักษณ์
ตีไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องขออนุญาตศาลนะครับ
ร้องเรียนช่อง ไอ้
ไม่ทนายเคคือพวกเขาพูดถึงทนายสุดหล่อนะเมื่อก่อนนี้
นงบอกว่าเตรียมคำฟ้องไว้แล้ว อ๋อเขาบอกว่าทนายฝั่งนู้นเตรียมคำฟ้องไว้แล้ว
เออไม่เป็นไรหรอก
คำฟ้องไว้แล้ว
โอ้ยให้เตรียมไว้เนี่ยกี่โม่หลาย
ค่ะ
โอเคอยู่
อยากทำอะไรก็ทำเถอะเราไม่ได้มารังแกใครวันนี้บอกไว้ก่อน
ฟังนะครับ
โอ้ย
เรามา
พวก
บ่ยาก
ใช้สิทธิ์ของเรา
เราจะไม่รังแกใครแ
หรอก
เรามาใช้สิทธิ์ของเรา
ต่ถ้าไอ้กากยังไม่หยุดขี้โม้นะครับ
มัน มันล่างเป็นแต่ฝ่ายมันบ่
เดี๋ยวมึงเจอหมูบิน
<laughs> มีจักคนทนายทั้งนั้นน่ะเนอะประกาศบ่ประกาศบอกคนหนึ่ง
นะ ฝากถึงไอ้กากขี้โม้ด้วยนะครับ ไอ้นี่ขี้โม้โม้ยันเล็บ
เออ ประกาศบ่มีมูเป็นทนายอยู่ว่า
คำพูดแบ่งให้หมามันแดกมั่งหมาหน้าบ้านแม่งตัวผอมหมดแล้ว
เฮ้ยวันก่อนเข้ามาช่องผมนะ ตกลงเปลี่ยนทนายใช่ไหมครับผมก็เลยอากุศลธรรมะ <laughs> กุศล สวดบังสกุลให้
แปลว่ายังไงเปลี่ยนทนายอ่ะหมายความว่า
มันกวนมันกวนเฉย
สายปั้นสายปั้นอย่าไปตอบ
อืม
อ้าวนี่ไงได้อีก
มาอีกแล้ว
55 น็อตนะครับ
เออลงช้าก็ได้เงินนะขอบคุณคร
ทุกคนเนี่ยมือว่ะมืออ่อนจริ
คุณ
ับ
งๆเลยนะ
พิมพ์ก็
คุณพิมพ์ว่าไงคะ
ขอบคุณมากครับสติ๊กเกอร์ครับขอบคุณมากครับไปรวยเองนะครับ
แบบว่า คุณพิมพ์
เนาะช่องทนายนงไม่มีอ๋อยังไม่ได้สร้าง
อุ้ยด่ากากให้ตังค์ว่ะ คุณก็ด่ากากเช้าด่าเย็นเลย
ยังค่ะใช่ค่ะคุณพิมพ์ยังไม่ได้
รายได้ค่ะ
โมยันเล็บ
สร้างรายได้นะคะ
ยังไม่สร้างรายได้
คำพูด
ตอนนี้รออยู่นะคะ
ค่ะ
นะครับแบ่งให้หมามันแดกหน่อย
คุณทานตะวัน ขอบคุณนะคะคุณ
คำพูดเยอะ
ช่องคุณ
ทานตะวันที่มา
ขี้โม้ไม่
ช่องพี่ทนาย
ดูแล
ชอบไอ้พวกขี้โม้
ยังสร้างรายได้ไม่ได้มาช่องพี่หนึ่ง
<laughs> ช่องที่หนึ่ง
นายกากนะ
ช่องพี่
ช่องที่หนึ่งใช่
เนอะ
หนึ่งสร้างรายได้ได้แล้ว
ไหมคะ
มีอะไรถามนายกากไหม อย่าไปดูมันอย่าไปดูมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ 300 เหรียญ โอ้ย มานี่เลย
สวัสดีครับ
<laughs> อยู่ใจอยู่
ใช่ใช่
ไม่มีใคร